ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง สิบหก พฤศจิกายน ก็โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะ ก็ ใบนี้ครับแนวทางเด่นบนแบบสองตัว แบ่งปัน หกแปด หกแปดนะ แบ่งปันสองตัวให้พิจารณา แนวทางเด่นบน ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ท่านนี้ก็แบ่งปันห้าศูนย์สี่ สองศูนย์เจ็ด ห้า หกเจ็ด และก็คู่สองตัว หกห้า สามหนึ่ง สองเก้านะ หกห้าสามหนึ่งสองเก้า ก็แบ่งปันรวมหกชุด ต่อไปครับผมใบนี้ตะ สรุปบนล่าง แบ่งปันหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งหกสาม แปดสี่แปดหกนะ แปดสี่แปดหก แบ่งปันสี่ชุดนะแบ่งปันสี่ชุด ตาเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้สามตัวบนตรงนะ แบ่งปัน เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าสอง เก้าห้าศูนย์และก็เก้าห้าสองนะ ท่านก็แบ่งปันสองชุดสามตัว อดีต ที่ผ่านมาก็ สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าห้าศูนย์ เก้าห้าสอง ก็ ขอบคุณแนวทางนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ชายชุมแพแบ่งปันสองสูตร จับคู่นะสองสูตรจับคู่ อดีตก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตก็ สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดสี่ แปดสาม เก้าสี่เก้าสามนะ แปดสี่แปดสาม เก้าสี่เก้าสาม แบ่งปันสี่ชุดเป็นแนวทาง ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันจับคู่ล่าง แบ่งปันเด่นล่าง แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสองนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดหนึ่งสอง จับคู่แปดเก้าหนึ่งเก้าสองเก้า แปดสี่หนึ่งสี่สองสี่ รวมหกชุดเป็นแนวทางนะ รวมหกชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างแรงเลยข้อมูล ต่อไป ใบนี้ครับนะ สริกา แบ่งปันนะท่าน วิ่งหกกับสอง หกกับสองนะ จับคู่หกสอง สองหก หกหกและก็สองสองนะ แบ่งปันสี่คู่เป็นแนวทาง ท่านผู้ชม อดีตก็ผ่าน อดีตสรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกกับสอง สองตัวเป็นแนวทางขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับใบนี้ ดั่งเม็ดทราย แนวทาง วิ่งตัวเดียวนะวิ่งเก้าตัวเดียวเนาะเด่นชุดเก้าต๊ดนะท่าน ก็คลิปหน้าจอได้เนาะท่านผู้ชม ก็ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์สองเก้า ศูนย์สามเก้านะท่าน ศูนย์หกเก้า ศูนย์เจ็ดเก้านะท่านก็ไล่ไปนะท่านผู้ชมนะ ก็ไล่ไป แบ่งปันหลายชุดนะท่าน ดั่งเม็ดทรายเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ก็เป็นแนวทาง เซียนท่าทราย แล้วก็แนวทางม่ำนะท่านนะ เบ่งปันศูนย์เก้าและก็สองรองห้านะ ศูนย์เก้ารองสอง ศูนย์เก้านะ เด่นสองรองห้านะท่าน สองท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณาอีกแล้วเนาะ เลขม่ำและก็ เซียนท่าทราย ต่อไปครับใบนี้ศรีสะเกษกันเอง เบ่งปันคู่บนล่างท่านผู้ชม อดีต อดีตผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับสองศูนย์สองหนึ่ง สองแปด ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดนะท่านผู้ชมนะ เบ่งปันหกชุดเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ พลโดนโชตพลโดนโชต ก็เบ่งปัน เบ่งปันห้าเบ่งปันศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หก เจ็ดสามเก้าห้า เก้าหก และก็เจ็ดสาม สองเจ็ดสามหกเจ็ดสามนะ ท่านนี้ก็เบ่งปันให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทางด้วยครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ชูนเต้มรอสอนอ ชูนเต้มร้อยสิบหน่วย สูตรที่หนึ่งที่สองที่สามนะ สามสูตรชูนแต้ม ศูนย์เจ็ดแปดนะ ที่จริงก็ชนศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้า แต่ท่านเจ้าของข้อมูลก็เน้นเนาะศูนย์ เจ็ดแปดนะเน้นสามตัว เน้นสามตัวนะสามแต้ม ก็ คัดหนึ่งสองสามเก้าออกนะ ก็เหลือแค่แต้มศูนย์เจ็ดแปดท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารัก ก็ขอบคุณมากนะที่ติดตามเอ็กมิน มาประจำนะ ท่านผู้ชมก็ คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณ และก็ขอสวัสดีครับผม